ผมเกิดมาโดยที่ผมไม่ได้ทำอะไรเพื่อใคร ผมจบที่จุฬาแล้วผมจะไปเรียนต่อต่างประเทศผมอยากจะกลับมา แสดงความยิ่งใหญ่ของผมเพื่อถูกเชิดหน้าชูตาว่าเป็นคนเก่งโง่จริงๆทำไม ข้าพเจ้าถึงเป็นคนที่โง่อย่างนี้วะมีไอดอลมีแบบพิมพ์ที่ยิ่งใหญ่แต่ว่าไม่ได้ทำตามท่านเลยมีเพื่อนที่เขาเป็นอาจารย์เขาบอกว่าในเมื่อเธอบอกว่าเธอรักแผ่นดินของเธอ วันนี้เธอทำอะไรเพื่อแผ่นดินบ้างเพียงคำพูดประโยคเดียวตอนนี้มันทำให้หัวใจฉันเนี่ยมัน ทั้งแหลกสลายและงอกใหม่ ไม่ว่า อะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตนี้ ตราบนี้ไปเนี่ยฉันจะต้องทำสิ่งที่ดีให้กับประเทศของฉันและ คนที่ฉันรัก
วิทิตนันท์ โรจนพานิชหนึ่งใน 22 ผู้ร่วมแบ่งปันประสบการณ์ตื่นรู้จากหนังสือ New Heart New World โลกเปลี่ยนไปเมื่อใจเปลี่ยนแปลงโดย Magnolia.